ไม่ลิเวอร์พูลก็แมนยูทางด้านของมิคาอิลอันโตนิโอครับได้ให้ความคิดเห็นบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ลิเวอร์พูลจะเป็นเพียงสองทีมเท่านั้นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่แฮร์รี่เคนจะมีโอกาสย้ายไปร่วมทีมได้ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับอืมมาฟังกันหน่อยถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับต้องบอกเลยว่าทางด้านแฮร์รี่เคนครับถูกคาดหมายว่าอาจจะแยกทางกับไก่เดือยทองสเปอร์ในช่วงซัมเมอร์นี้ขณะที่เขายังมีสัญญาจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ กับสเปอร์นะล่าสุดทางแฮร์รี่เคนเพิ่งยืนยันกับริชีสุนัคครับนายกรัฐมนตรีของอังกฤษว่าเขาต้องการทำลายสถิติดาวยิงสูงสุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษของอารันเชียเลอร์ให้ได้ซึ่งหมายความว่าเขาต้องอยู่กับไก่เดือยทองสเปอร์ต่อไปหรือไม่ก็ย้ายทีมไปอยู่กับทีมอื่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับซึ่งทางด้านของอันโตนิโอซึ่งค้าแข้งอยู่กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับมองว่าแมนยูแล้วก็ลิเวอร์พูลเป็นเพียงแค่สองจุดหมายที่แฮร์รี่เคนจะย้ายทีมไปได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ครับเรามาฟังสิ่งที่อันโตนิโอได้พูดผ่านฟุตบอลเลอร์ฟุตบอลพอดแคสต์กันหน่อยเขาบอกว่าทีมเดียวที่แฮร์รี่เคนจะไปก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เอาจริงๆแล้วมีสองทีมที่เขาจะไปได้ก็คือแมนยูแล้วก็ลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลก็กำลังต้องการกองหน้ามีเพียงสองทีมนี้แค่นั้นและผมคิดว่าเขาจะมีค่าตัวอย่างน้อยหนึ่งร้อยล้านปอนด์สำหรับแฮร์รี่เคนในช่วงซัมเมอร์นี้ อันนี้คือสิ่งที่อันโตนิโอได้พูดถึงแฮร์รี่เคนบอกว่าจะมีแค่ลิเวอร์พูลกับแมนยูแค่นั้นที่แฮร์รี่เคนสามารถย้ายทีมไปได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ถ้าหากว่าออกจากไก่ในทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ออกไปครับต้องมาตามจริงๆครับ ต้องกลายเป็นอีกคนแน่ๆที่เนื้อหอมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอนาคตของแฮร์รี่เคนก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลย